ต่อกันเลยค่ะพี่หนุ่ม
อ้าวเรากลับมาแล้วเราจากภาคใต้เนี่ยเราพอแล้วเที่ยวอิ่มใจแล้วกลับมาอีกเอ่อที่หนึ่งของเอ่อใกล้ๆกรุงเทพมหานครกันบ้างเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีโอ้วันนี้มีสามงานนุสลาฮะ
อ่ามีงานอะไรบ้าง
เราจะไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อน
อ่างานอะไรคะ
ที่นี่เขามีงานที่น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวดูก่อนวันที่เดี๋ยวเกิดไปบอกวันที่เขาผิดเดี๋ยวยุ่งฮะ
ก็นั่นน่ะเซ
เขามีเขามีพิธีไหว้ครูมวยไทยสู่มวยโลก
อ๋อค่ะ
หรือจะเรียกว่าเป็นมรดกโลกก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
งานนี้เนี่ยเขามีในเดือนมีนาคมนี่แหละนุสลา
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด
อ๋ออีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันข้างหน้าเอง
สองวัน อ๋อ ใช่นะครับพิธีเขาจะจัดพิธีไหว้ครูมวยไทยโลกเขาเขียนงี้นะ
อืม ค่ะ
มหัศจรรย์มวยโลกมรดกไทย
ค่ะ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง
อ่าฮะ
อ่านะครับนี่งานแต่ว่าที่เขามวยเขาจะต่อยเนี่ยคือ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ
อ๋อเสาร์อาทิตย์
เอ่อระหว่างมวยไทยเนี่ยก็จะชกกับต่างชาติด้วย
ค่ะ
ในบรรยากาศย้อนยุคโอ้ยท่องเที่ยวที่อยุธยาเมืองเก่าที่บริเวณศาลากลาง หลังเก่าที่วิศลาเคยไปมาเออตรงนี้ก็จะสวยงามมากนะครับมีการต่อสู้ตัวเขาบอกนี่นวิศลาฮะ
เอาเคยไปเคยไป
มวยไทยเนี่ยนะ บางคนเนี่ยนะอาจจะเอ๊ะคิดว่ามวยไทยเรารู้จักกันจริงๆเนี่ยคือนายขนมต้ม
อ่า ใช่
ของกรุงศรีอยุธยา
อยุธยา
แต่ที่จริงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าย้อนถ้าเผื่อเราศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ย มวยไทยที่เขาสอนจริงๆเนี่ยมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีเลยนะ
เอาเหรอ
ทำไมทราบไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นอนุสลาเมื่อก่อนนี้พอศึกสงครามใช้อะไรฮะอาวุธ
มือ
ดาบ
อ๋อดาบดาบอ่ะ
ไปสู้เขาถ้าเผื่อเราไม่เก่งในเรื่องของการชกมวยการชกการต่อยการหลบการหลีกไม่ได้สู้ศัตรูไม่ได้
อ่า ค่ะ
เขาฝึกสอนสอนกันมาแต่มารู้จักกันจริงๆก็คือในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คือนายขนมต้ม
อืม
แต่ว่านุสลาฮะ
ทำไมคะ
เขาบอกว่ามีพระมหากษัตริย์หนึ่งพระองค์
อืม
ทุกคนจะรู้จักมากเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็คือจะเสด็จเข้าไปแบบสามัญชน
ค่ะ อืม
ไปตามชุมชนบ้านต่างๆเนี่ยครับนั่นคือสมเด็จพระศรีสันเพชรที่แปด
อืมค่ะ
หรือสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือหรือพระเจ้าเสือ
ค่ะ อ่า
ตามที่ชาวบ้านเรียกพระนามของพระองค์นะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งออกไปชกมวยก็พบกับทหารคู่พระไทยอันนี้วันนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องของเชื่อมโยงไปตรงนั้นด้วย
อืม ค่ะ
พูดถึงอยุธยา
ทำไมล่ะคะ
อยากให้ไปอยู่วัดหนึ่ง
วัดอะไร
วัดตูม
วัดตูมีอะไร
วัดตูมมีพระพุทธรูปหลวงพ่อสุขสำริด
อ่า
หลวงพ่อสุขสำริดเนี่ยเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง
ค่ะ
ที่องค์ไม่ใหญ่
อ่า
ถ้าจะไปนมัสการพระพุทธรูปทรงเครื่ององค์ใหญ่ของอยุธยาต้องไปวัดหน้าพระเมรุ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้องค์ใหญ่จะอยู่อยู่เด่นเป็นสง่ามากเลยประดิษฐานอยู่ที่นั่นแต่วัดตูมนิวสลาฮะ
อืม
เขาเชื่อกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนะครับไม่ปรากฏหลักฐานผู้สร้างแต่เข้าใจว่าตอนที่ไทยเราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ย
อืม
ถูกเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยน่าจะมีคนเนี่ยยกมาจากในเมืองหลวง
อืม
ยกมาเนี่ยคือยกมาเนี่ยอาจจะมีสองลักษณะหนึ่ง
อ่าอ่า
ขโมย
อ่า
แล้วแล้วไปไม่ไหวเพราะว่าสมัยสมัยก่อนเนี่ยคือเป็นป่าตรงบริเวณวัดตูมเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไปไม่ไหวก็เลยทิ้งหรือว่าซ่อนเอาไว้
อ๋อ
นี่ส่วนที่หนึ่งนี่นี่สันนิษฐานกันเองนะ
ค่ะค่ะ
สองเนี่ยอาจจะเห็นเอ๊ะพระพุทธรูปถูกไฟเผาแน่นอนเลยช่วยกันยกเอาไปเก็บไว้ซ่อนไว้ก่อน
อาๆค่ะ
อ่าส่วนที่สองแล้วต่อมาก็มีคนพบ
อืม
เขาก็ทางวัดตูมเขาก็อัญเชิญไปประดิษฐานภายในพระอุโบสถหลังเก่า
อืม
แต่นุสลาเชื่อไหมว่า
ว่า
ไม่มีใครใครคิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เอาว่ามาสิ
บังเอิญบังเอิญมีชายผู้หนึ่งอายุก็เท่าไหร่เขาก็ไม่ปรากฏบอกเอาไว้ว่า
อือฮึ ค่ะ
เออเขาเรียกอะไรวิกลจริตอะ
อาๆเขาเรียกว่าอ่าอาจจะบ้าๆบอๆอะไร
ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเดินโทงโทชงมาจากอำเภอบางบานนุ่นผ่านอยุธยามามาถึงวัดตูมเนี่ย
อาๆอา
หิวข้าวหิวน้ำ
ๆแล้วทำยังไงอะ
เห็นพระอุโบสถเปิดอยู่
ก็เข้าไป
โดดเข้าจากหน้าต่างเข้าไปเลย
อา
หาน้ำไม่ได้ปีนเข้าไปบนพระพุทธรูปหลวงพ่อสุขธรรมฤทธิ์เลยฮะ
ค่ะ
บังเอิญบังเอิญหรือยังไงก็ไม่ทราบหรือจะมีสิ่งอะไรมาสะกิดหรือเปล่าไหม
ทำไมคะ อา
ไปจับพระเศียรปุ๊บหลุดออกมา
อ้าว
ก็เห็นในนั้นมีน้ำก็เลยปักน้ำมาดื่มมาล้างหน้า
อ๋อ ค่ะ
พอพระเห็นญาติโยมเห็นปุ๊บก็เลยมาช่วยกันล้อมจับตัวไว้ได้
อืม
ก็ไม่ไม่ว่าอะไรเห็นว่าเป็นคนวิกลจริตว่างั้นเถอะ ก็เลยเอาเสื้อพุ่งเสื้อผ้าใส่ให้
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นก็รู้ว่ามาจากไหนก็ไปส่งที่บ้าน
ค่ะ
แล้วทางวัดก็มาดูว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธรูปองค์นี้ถึงมีน้ำ
อือฮึ
ในพระเศียรใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ก็ทดสอบทำดูว่าเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์มากเลย
อืม
เป็นไงฮะคำร่ำลือรวดเร็วไหมฮะ
อาเริ่มเรรวดรวดเร็วสิ
โอ้โห มามุงมาดูกันเต็มเลย
อา
หลวงพ่อวัดตูมบอกว่าเอาไว้ในพระอุโบสถไม่ได้แล้วครับ
อา
ต้องอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานบนหอสวดมนต์
อ๋อ
เอ๊ะดีไหมน้องวิศลาต่อไปเนี่ยพระไม่ต้องสวดมนต์แล้วนะ
อ้าวทำไมอะ
เอ้าก็มีหอสวดมนต์ไง
อาๆๆๆๆ
เออ ประดิษฐานอยู่นั่น
ค่ะ
ใกล้ๆกับกุฏิของท่านเจ้าวาด
อ๋อ
นะครับต่อมาฮะก็แน่นอนว่าเมื่อมีสิ่งที่เป็นมงคลแก่วัดอย่างนี้
อืมค่ะ
สี่เดือนหกเดือนครึ่งปีเนี่ยเขาจะเปิดครั้งหนึ่ง
อืม
เพื่อจะนำน้ำในพระเศียรนั่นแหละมาเป็นน้ำพระพุทธมนต์
ค่ะ
แล้วผู้ที่จะเปิดได้ก็จะต้องเป็นท่านเจ้าอาวาสเท่านั้น
อ๋อ
พระพุทธรูปทรงเครื่ององค์นี้สลาหะ
ค่ะ
มีสังวาล
ใช่
สังวาลก็คือสร้อย
อา
แล้วก็สวมเป็นลักษณะเหมือนมงกุฎ
ค่ะ
ก็คือชฎานั่นเองนะครับ
อา
เขาเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่า มหาราชาธิราช
ค่ะ
แสดงว่าในสมัยหนึ่งเนี่ยจะต้องมีพระมหากษัตริย์เนี่ยสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องเพื่อแทน ตัวเอง
อืมค่ะ
เช่นเดียวกันก็บอกว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสมัยพระเจ้าอยู่หัวไทยศาสตร์เนี่ยจะมีการสร้างพระพุทธรูปเพื่อทดแทนตนเองเพราะว่าเป็นห่วงบ้านห่วงเมืองนั่นเอง
อืมค่ะก่อนหน้านี้ที่ตอบว่าใช่ถามว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงไม่ได้ไปด้วยกันแต่คือไปกันคนละที่คือไปกันคนละจังหวะนะ
อืม ครับ เออ เอา <laughs> ครับอ่า
จะบอกคุณผู้ฟังว่า
ว่า
ถึงแม้
อืม
นานๆทางวัดเนี่ยเขาจะเปิดศีรษะของพระพุทธรูปทีนึงแต่เขาอ่าพระเศียรเนี่ยนะคะเอาพูดง่ายๆเลยแล้วเขาก็แต่เขาอ่ะจะมีน้ำที่ผสมเป็นเหมือนเป็นน้ำมนต์อ่ะ
ครับพระเศียรครับ อ่า ครับ ถูกต้อง ครับ
เอาไว้อยู่ข้างๆเราก็สามารถที่จะเหมือน
อ่าข้างๆใช่ฮะ
เอ่อเอามาดื่มกลับมาอาบได้เหมือนเดิมนะ
ได้ครับ เออแล้วก็ใส่ถุงเขามีถุงพลาสติกให้เลยอ่าเอามาดื่มเอามาล้างหน้าเป็นสิริมงคลต่อกับตนเอง
ใช่มีให้ใช่นะคะ ตัวเอง
แต่ปัจจุบันเขาสร้างแล้วน้องอิสระเขาสร้างเป็นวิหารแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็อัญเชิญหลวงพ่อสุขสำริดเนี่ยออกมาประดิษฐานที่วิหาร
อ่านั่นแหละ
คุณก็สามารถจะเดินทางไปนมัสการได้ง่ายไม่เหมือนเมื่อก่อ่นที่ประดิษฐานอยู่บนหอหอสวดมนต์นะครับก็จะขึ้นไปยากนิดหนึ่ง
ใช ใช่ อ่ะ
และวัดนี้ถือว่าเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่สะอาดมาก
ใช่
ร่มเย็นน่าไปอีกวัดหนึ่งวัดตูมเนี่ยเส้นทางสายอ่างทองสายดั้งเดิม
ค่ะ
พอเข้ากรุงศรีอยุธยาปุ๊บเนี่ยมาเส้นทางสายอ่างทองปุ๊บเนี่ยประมาณสักสามกิโลเมตร
อืม
ก็จะเห็นวัดตูม
ค่ะ
อ่า
และที่สำคัญพอนมัสการหรือว่าไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ลงมาข้างล่างสักนิดนึง
อ่า
ทานก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดได้กินหรือเปล่าได้กินหรือเปล่า
เออไม่ได้กิน
โอ้จะบอกว่าอร่อยมากจริงเออ
โอ้ยเหรอ จริงอะไม่เชื่อ
งั้นก็ต้องไปลองเองนะ
<laughs> ขอบคุณฮะ
และถ้าเกิดทานอิ่มแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือคือแบบคนจะนั่งกินเยอะมาก
จ้า เออ
พี่หนุ่มได้เดินไปทั้งข้างๆวัดไหม
ออกไปค่ะไปห้องน้ำ
ก็จะไม่ไม่ใช่ห้องน้ำ
เหรอ
อันเนี้ยตรงคล้ายๆกุฏิพระมันก็จะมีสระน้ำ
เออ ครับ
ที่อยู่ๆน้ำมันก็ผุดมาเองอ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรนะทำไม่แห้งน้ำมันก็ออกมาอยู่ตลอดเวลา
อืม เอาเหรอจริงเหรอ
แล้วเห็นไหมคะว่าเขาสร้างหลังคาแล้วก็ทำเป็นบ่อน้ำอ่ะเก็บไปแล้ว
เออ อันนี้ไม่ได้ไปน่าเสียดายน่าเสียดาย
อ่านั่นแหละตรงนั้นแหละใกล้ๆกันเยื้องๆกันนั่นเองนะคะก็เป็นสถานที่ถือว่าไปเที่ยววัดเที่ยววากันอีกวัดหนึ่งก็แล้วกันแนะนำให้อ่ะ
เหรอ เออ เออ อีกที่หนึ่งนะครับครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่
ฮะ ครับ
ช่วงหน้ามาเจอกันอีกช่วงหนึ่งค่ะ